กับ เพจกูเล่นวินนิ่งกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปมาเป็น เวลานานมากนะครับ ภาค eFootball ภาคตอนเริ่มต้นเนี่ย ซึ่งมันเป็นเหมือน demo แล้วก็ มีปัญหาเกมค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ยังเล่นมาในตลอดระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมา แต่ก็ ไม่ไม่ได้ทำคลิปทำอะไรเพิ่มมากมายนะครับ เพราะว่า ก็ด้วยเป็นเหตุที่ว่าเราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเกมตัวตัวเต็มเนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกหรือเปล่าตอนแรกเนี่ย ผมก็รอวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ แต่สุดท้ายตัวเกมเนี่ยก็เลื่อนออกไป จนกระทั่งเมื่อสัก สอง สัปดาห์ก่อน หรือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่เขาประกาศออกมาว่าจะอัปเดตตัว หนึ่งจุดศูนย์ วันที่ สิบสี่ เมษายนก็คือวันนี้นะครับ ที่ทำคลิป แต่ตอนเนี้ยตอนที่ผมอัดคลิปเนี้ยผม ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยยังไม่เปิด ก็ ผมเข้ามาดู ตัวอัปเดตที่เป็นตัวออฟไลน์ก่อน ก็เข้ามาก็ยังมี cutscene มีอะไรเช่นเดิมนะครับ ตอนระหว่างสนาม อันนี้ผมก็เลือกอาร์เซนอลเจอแมนยูนะครับ ทีมที่มีลิขสิทธิ์ ของพรีเมียร์ลีก ก็สิ่งที่เพิ่มมานะครับ หน้าหน้าตาจากที่ผมเล่นเนี่ย ก็มี third kit มาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้คือไม่มี third kit ให้เลือก รวมถึงแมนยูก็ก็ตามก็ก็ด้วยนะครับ ก็ไม่ ก็มี third kit เพิ่มขึ้นมา คิดว่าน่าจะมีอีกหลาย ๆ ทีมน่าน่าจะมี third kit ด้วย ก็ คลิปนี้ผมขอพูดเรื่องของ Information ก่อนแล้วกัน เป็นในสิ่งที่ทุกคนอาจจะ ต้อง
Just a quick request today for everybody to please kindly remove any cars parked on the road outside the stadium.
อาจจะต้องใช้ ก็ตัว Lineup ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โดย Lineup ในวิธีการการเลื่อนเนี่ย เรายังทำแบบเดิมแบบเมื่อตอน ตัว ตัวทดลองเล่นตัว demo นะครับ ก็ ยังสามารถกด X ครั้งแล้วก็เลื่อนได้ แต่ที่มีเพิ่มก็คือ ตัว tactic นี่ครับ tactic เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนได้เยอะขึ้น ก็คือจะมีอ่า formation ให้เราเลือก มีทีมสไตล์เหมือนเดิม นะ อันนี้ก็ยังเป็น preset ที่ผมพูด กับเพื่อนๆในในกลุ่มหลายๆคนว่าเขาเรียก preset โง่ๆครับ มีแค่ รูปแบบให้เราเลือกเลือกเล่นแค่เนี้ยห้าอัน แต่ที่เพิ่มมา คือมี Individual instruction โดยที่เราสามารถเซตคล้ายๆกับตัว Advanced instruction อันเดิม โดยที่มีให้เลือก Attack หนึ่ง Attack สอง Defense หนึ่ง Defense สอง โดย Attack หนึ่ง หรือหรือใน Attack นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Defense Offensive Defensive Offensive แล้วก็ Anchoring โดยเวลาเราเลือก Defensive เนี่ย เราก็จะเลือกลักษณะคล้ายๆกับ Defensive ของแผน Advanced Instruction นะครับ ที่เป็นที่เป็นฝั่ง Attack ก็เราก็สามารถเลือก Defensive Back ได้ คือก็คือเหมือนกับว่าไม่ต้องให้ Back มันเติม หรือว่าจะ Defensive ที่ Midfield รับก็ได้ แบบนี้นะครับ รวมถึง Offensive อันเนี้ยเราก็ไปตั้งตัวรุกได้ เช่น อ่า สมมุติเราเราอยากให้ตัว Defense ไอ้ Defense Midfield เนี่ย เติมขึ้นไปเราก็เลือกได้ หรือต้องการให้แบบ Back แต่จริงๆแล้วอ่ะ Back Back ถ้ามันเป็น Offensive Full Back อยู่แล้วอ่ะ บางทีอันนี้อาจจะไม่อาจจะไม่จำเป็นนะครับ เพราะมันก็เติมอยู่แล้วโดย เอ ไอ อันนี้เราอาจจะต้องเลือกตำแหน่งอื่น เช่นแบบพวก Center พวก Midfield ตัวรับอะไรพวกนี้แบบเหมือนกับให้มันเติมเกมรุกขึ้นไป อาจจะต้องเปิดเปิดปิดปิดหน่อย ก็อันนี้ก็ไม่สามารถใช้กับตัวกองหน้าได้นะ เพราะเพราะกองหน้ามันก็ต้องบุกอยู่แล้วนะครับเขาจะเขียนคอมเมนต์ไว้ว่า cannot be assigned to forward player นะครับ ก็ตำแหน่งที่เป็น สาม ตัวกองหน้าพวกกองเซนเอ่อ center forward second striker หรือแม้แต่พวก forward wing ก็จะไม่สามารถใช้งานได้ใน tactic นี้ Anchor ก็อันเดิมกับ Anchoring ของของ Advanced Instruction นะครับ เราสามารถเลือกผู้เล่นที่จะ Anchor ก็คือ Anchoring ก็คือตัวผู้เล่นตัวที่เราปักไว้เนี่ย มันจะไม่ขยับซ้ายขวาไปตามลูกบอลนะครับ ก็คือมันก็จะยืนอยู่ตรงตำแหน่งที่เราที่เรา set information ไว้นั่นแหละ จะเห็นตามรูปนะครับ ก็ตัวอื่นก็จะขยับไปไปตามบอล แต่ว่าตัวที่เรา anchor ไว้ก็จะไม่ขยับนะ ก็อย่างอย่างตัวไอตัวคอมเมนต์ของทางทางเขานะ for example นะครับ your center forward will keep central position and your winger will not venture inside ก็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 คือว่า ไอตัวที่เราปักปักไว้อยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะไม่ move ไปนะครับ ต่อมาเป็น defense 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 ก็จะมีให้เลือก Tight Marking Man Marking อ้าว Man Marking ดันมาอยู่กับ ดันมาอยู่กับตัว Instruction ซะละ งงเหมือนกัน กลายเป็นว่า เราไม่สามารถ Man Mark หลายๆตัวแบบที่เคยทำแบบเมื่อก่อน เช่นเราเจอพวกเล่นถ่วงเวลาใช่ไหม เราเจอพวกเล่นถ่วงเวลาเราก็จะเอากองหน้าไป mark แบ็ก mark เซนเตอร์เขาทำให้ทำให้เขาออกบอลยาก แต่อันเนี้ยมันกลายเป็นว่า เราสามารถเลือกได้แค่สองตัวในการ mark เช่นเนี่ยเอาลากาเซตเป็น mark แม็กควายแล้วก็เอาสมิธโลไปแบ็กอ่าไป mark ดาโลก็น่าจะทำได้แค่นี้ Tight mark น่าจะยังเหมือนเดิมก็คือเราสามารถเลือกตัวผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย tight mark ไปเลย เราก็แต่มันจะระบุตัว tight mark ไม่ได้นะครับ ว่าเราจะเอาใครไปไป tight mark แต่มันก็จะมีตัวเนี่ยวิ่งตามไปตลอดหนึ่งตัว ก็ยอมเสียผู้เล่นหนึ่งหนึ่งคนเพื่อวิ่งตามตัว tight mark อ่าอีกอันนึง counter attack ก็เหมือนเดิม อันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยน ก็เราสามารถเลือกผู้เล่นที่จะเอาไว้เคาน์เตอร์ได้ โดยส่วนใหญ่เราก็จะเลือกผู้เล่นที่เป็นเป็นพวกกองหน้าเร็วๆอะเนาะ แล้วก็ตัวตัวเนี้ยก็ยังยังเหมือนเดิมนะครับ ตัวคอมเมนต์ก็ยังบอกว่าอ่าเราจะไม่สูญสูญเสียตัว energy นะครับ ก็ตัว stamina เนี่ยมันก็จะไม่ลดลง หรือลดลงน้อยมากๆครับ เกมเกมหนึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเลือกกันประมาณนี้นะครับ เลือกตัวที่เป็นเป็นตัวเร็วๆหน่อย Deep Line Deep Line อันเนี้ยน่าจะคล้ายๆกับตัว Deep Line ของไอตัว Defense Instruction ก็คือ แต่อันนั้นอ่ะ เราไม่สามารถเลือกผู้เล่นได้ อันนั้นมันจะถอยมาทั้งถอยมาทั้งแถว อันเนี้ยเป็นการเลือกเป็นตัวผู้เล่นให้มันลงมา โดยที่เราไม่สามารถเลือกผู้เล่นที่เป็นกองหลังได้นะ เราจะต้องเลือกผู้เล่นตั้งแต่มิดฟิลด์ขึ้นไป ก็เราอาจจะเอามิดฟิลด์ตัวกลาง อาจอย่าง ดี เอฟ เนี่ยบางทีมันถอยลงมาอยู่ละ เราอาจจะไม่เราอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องเลือก เราอาจจะเลือกพวก ซี เอ็ม เอฟ หรือ เอ็ม เอฟ ถ้ามีนะครับ หรือแม้แต่ หรือแม้แต่ทั่วที่เป็นเอ่อ แอล ดับเบิลยู เอฟ ในกรณีที่เราเจอพวกเล่นแผนเอ่อสามสี่สามมันจะมี wing back กับ wing back กับเอ่อเกาะเขาเรียกอะไรอะ wing forward ของเขา พอมี wing forward ของเขาเนี่ยมันก็จะมีตัวด้านข้างสองสองตัว เราอาจจะต้องทำการถอยตัวที่เป็นกองหน้าเนี่ยตามตามแบ็คเขามา ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นอีก tactic หนึ่งที่เราจะเลือกเล่นได้ อันนี้คือ Sub-tactic Sub-tactics เนี่ยยังไม่ได้ลองใช้นะครับ ก็เราสามารถมาเปิดหรือปิดได้ ข้างในก็ Sub-tactics ก็ edit position ได้อีก เช่นเราจะใช้เราอาจจะมี formation ที่ไม่เหมือนเดิมจากแผนปกติ เราก็สามารถแบบขยับ sub tactic เนี่ยอ่ะอย่างสมมติว่าผมอยากจะเอา switch role จริงๆมันก็คล้ายๆกับแผนที่สองของ PES เดิมอะครับ ที่มันจะมี sub tactic บุก sub tactic รับ แล้วก็มี main tactic แต่เนี้ยมีใส่ได้แค่อันเดียว ก็จะคล้ายๆกันอ่าแล้วก็ใน sub tactic ก็จะ set set preset ได้อีกต่างหาก เราจะเลือก sub tactic เนี้ยเน้นแผนไหน เช่นเราอาจจะทำ sub tactic ไว้สำหรับเกมตั้งรับ เราก็อาจจะตั้งเป็นแบบพวก long ball counter แล้วก็ถอยกองหลัง เอ้ยกองกลางกับกองหลังมายืนชิดๆกัน แล้วก็ถ่างปีกอะไรออกไปแบบนี้ ก็อาจจะทำได้ รวมถึงไอตัว Individual instruction เนี่ย ก็เซตต่างหากได้ ซึ่งถ้าสมมติเราเล่นเกมรับใช่ไหมเราก็อาจจะตั้งแผนเกมรับแบบตั้งเคาน์เตอร์ไว้ที่ปีก ถอยกองหลังต่ำ แล้วก็ไม่ แล้วก็เขาเรียกอะไร defensive fullback มา ไอ้พวก แบ็กสองข้างเนี่ย แล้วก็ defensive ไว้ แบบนี้ แล้วก็ตัวลายอ่าโอเคเอาเราอาจจะใช้ deep line ตัวหนึ่งไปที่ชาก้า ทีเนี้ย ไอตัวข้างหลังเราหกตัวเนี่ย มันก็จะเป็นแบบถอยมารับละ อันนี้ work ไม่ work ไม่รู้นะ ผมยังไม่ได้ลอง แต่ก็เป็นแนวทางในในในการเซตของภาคนี้แล้วกัน อันนึงเราอาจจะตั้งเคาน์เตอร์ไว้หนึ่งตัว ไปตั้งที่อะไรบูคโยซาก้าเนี่ย เราก็จะได้ tactic ที่เป็น sub tactic สำหรับเกมรับข้อเสียก็คือมันมันไม่สามารถ set main set defense set offense ได้ได้แบบเดิมแล้วเนาะก็ตัวเลือกเราอาจจะน้อยลง เพราะว่าจริงๆแล้ว tactic มันก็เหลือน้อยลงแล้วแหละ มันไม่เหมือนอันเดิมที่แบบเราสามารถเซตแยกได้มากกว่านี้ แต่อันนี้ก็โอเคก็ดีกว่าอันอันเดิมที่มันมีแค่ทีมไอ preset โง่ๆห้าอันเนี่ยให้เลือกไม่งั้นเราก็ไม่รู้จะเซตอะไรนะเวลาจะเปลี่ยนทีก็ต้องเข้ามาเปลี่ยน ก็ต้องเข้ามาเปลี่ยนข้างในทีอย่างเงี้ยมันก็ดูอาจจะดูลำบาก แต่ถ้าเรามีสอง tactic ให้ให้เราเลือกก็ก็โอเค ก็ดีกว่าเดิม ถือว่าพัฒนาแล้วกัน ตรงทีม ตรงนี้ไม่มีอะไรมากก็เป็นพวก Auto Pick Player เราจะเลือกไหม ปกติก็ไม่ค่อยเลือกนะ เพราะว่าเวลามันเปลี่ยนตัวให้ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อ่า พวก Match Role In Match Role เลือกกัปตัน เลือกคน ยิงฟรีคิกไกล เลือกคนยิงฟรีคิกใกล้ ฟรีคิกที่ตัวที่สอง เตะมุมซ้ายขวา พี เค ยิงจุดโทษนะครับ Player Joy Attack หนึ่ง อ่า อันนี้ เหมือนเพิ่มขึ้นมาแฮะ เราสามารถเลือก Player Joy Attack ได้ อ๋อไม่ใช่ พูดผิด พูดผิดนะครับ อันนี้ อันเดิม สำหรับคนที่ต้องการเซตเตะมุม อ่า แบบนี้ ผมเนี่ยเลือกตลอด ก็คือ เอาพวกตัวสูงขึ้นมาให้หมด อันนี้ Player Joy Attack เวลาเตะมุมกลับมาแล้วโหน้ำตาจะไหล Auto Sub อ๋อ พูดผิดนะครับ ขอย้อนกลับไปนิดนึง Auto Pick Player นี่น่าจะเป็นการเลือกผู้เล่นให้เราอัตโนมัติก็มีให้เลือกแบบ by stat กับ no change ส่วนอันนี้นะครับ เป็นเปลี่ยนเปลี่ยนผู้เล่นอยู่อันนี้ เมื่อกี้ น่าจะผิดพลาดขออภัย อันนี้ เปลี่ยน sub นะครับ ให้เราเลือกได้เป็นแบบ flexible เป็นแบบ very late หรือเป็นแบบ very early เปลี่ยนตัวเร็วมาก ผสมผสมแล้วก็ เอ่อช้ามาก Auto Offside เปลี่ยนปิดเปิดได้ Auto Attack Defense Level ไอ้ดันขึ้นขีดขึ้นขีดลงครับ เป็น Auto ไหม Auto Change Preset Tactic ก็ไอ้ไอ้ที่เราตั้งตั้งไว้ให้ให้เปลี่ยนอัตโนมัติไหม ก็ส่วนใหญ่ผมก็ off หมดนะวันนี้เราก็เปลี่ยนเองดีกว่า อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องการมากที่สุดครับ คือการ save Data ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องต้องการแผนนี้มาก ๆ คือสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยสามารถ save ได้แล้ว ตอนที่ผม เล่น อันเดิมเนี่ย demo เนี่ยต้องมานั่งปรับแผนใหม่ตลอดเวลา หลัง ๆ ผมก็เลยเปลี่ยนแต่ตัวไม่ปรับแผนเลย ปรับแค่แบบ preset แล้วก็จบละ แล้วก็เริ่มเริ่มเล่นเลย คือหลัง ๆ นี่คือ ไม่รู้จะปรับอะไร เพราะว่าขยับตำแหน่งมาก ๆ ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรก็ต้องมานั่งปรับทุกๆตา มันดูเสียเวลา ก็อันนี้เป็น โหมด formation ทั้งหมดนะครับ แล้วพอเรากดเริ่มเกมเนี่ย มันก็จะมี cutscene นิดหน่อย ในห้องแต่งตัว อ่ะ โยโย่ อ่าแม็กควายครับ ก็กราฟิกผมว่าโอเคขึ้นนะ
Well, hello and welcome one and all to what is a very special day on the English football scene.
ก็มาดู cutscene ตอนเริ่ม เกม
It's the day Arsenal meet Manchester United,
อันนี้คือ
two giant institutions of the game
ทำ มาดูดี ขึ้น ก็ยังเป็น
that also happen to be amongst its most decorated.
คนเดิมครับปีเตอร์ดิวตี้กับ จิมเบกิน commentary กับ
This a fixture which has been globally recognised
อ่า analysis
Everyone, please welcome our
as one of the defining
เป็นฉาก
players.
เดินเข้า
rivalries of recent years. Rivalry often personal between managers and players,
สนาม สนามเนี่ยผมรู้สึกว่าสีมัน จะสด
and down to the fact that both have so excelled.
ขึ้นเหมือน เขาปรับสีเขียวให้มันเข้มขึ้นมา นิดนึง
Every game akin to gladiatorial combat and decorated with wonderful attacking football, crunching physicality.
คืออันเก่ามันจะดู สีมันจะจืดมาก เล่นแล้วเหมือนฝนจะตกตลอดเวลา
Faces have come and gone and rivalry has entered into a new era. But there is one thing that never changes, and that is the fact that
And now,
ก็
lining up for
เข้า
neither of
Arsenal,
สู่ cutscene ที่
these sides can bear the
เป็นคล้ายๆ
number one,
กับ
idea of losing to the other.
พรีเมียร์ลีก
Bernd
ถ้าใครดูถ่ายทอดสด
And that
Leno.
พรีเมียร์ลีกเนี่ย
on its own, a factor sufficient to make this utterly
บอลอื่นผมผมไม่เคยดูนะ แต่ ว่าโอเคผมดูแต่พรีเมียร์ลีกไง
Gabriel.
unmissable.
มัน ก็จะมี
The Emirates
cutscene ประมาณเนี้ย
Number seventeen,
Stadium in all its glorious modernity, this symbol
Cedric Soares.
ตอนเข้าสนาม
of new Arsenal, the
Number three,
ก็ถือว่าทำได้โอเคขึ้น
Arsenal of the twenty-first century. Well, this is a friendly, but a friendly only in name.
อาจจะถือว่าดี ดีเลยแหละ
Well, I think we know what we're in for, whatever the circumstances that exist when
อ่าตัวที่ ที่มาเนี่ยก็ เป็นเหมือนกับ
these two meet.
อ่าตัว
Losing <laughs> really isn't an option,
ตัวในเกมนะครับไม่ไม่ใช่ตัวจริง
making this another intense, feisty clash, which should keep everyone on edge. The fans are more nervous than the players to me, confirming an atmosphere of, of angst. Try telling them
อ่าหน้า เนี้ยผมว่า
there's nothing riding on this.
มันดูตลกไปหน่อย จริงๆไม่ต้องมีเบอร์มาก็ได้เนาะ เราแบบมีชื่อมีหน้าก็น่าจะโอเคละโอเค เริ่มเกมก็ขอจบคลิปแนะนำเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็เป็น formation เบื้องต้นสำหรับเกม eFootball สองพันยี่สิบ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกเราอาจจะมามาดูเรื่องของ Dream Team เรื่องของ Control อาจจะเป็น Control ก่อน เพราะ Control ในคลิปต่อไปผมอาจจะทำ Control ที่มันกลับมาเหมือนเดิม หรือว่าอะไรที่เปลี่ยนไปไปบ้างจากจากตัว eFootball ตัวแรก ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ก็สวัสดีครับ